พี่เขยฉุนน้องเมียทวงเงิน หนึ่งพัน บาท นะถือมีดปลีเข้ามาทำร้ายโดนแย่งนะแล้วก็แทงสวนตายครับอืมเอาอีกแก้ว <laughs> พี่เขยกับน้องเมียนี่ตำรวจโรงพักภูเวียง ก็เข้าไปแล้วครับควบคุมตัวนายชุมพลอายุสามสิบเจ็ดปีผู้ต้องหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาเอาตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่เกิดเหตุนะที่บ้านพัก ผู้กำกับบอกว่าภายหลังจากเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งจากโรงพยาบาลว่ามีคนโดนแทง ญาติก็นำส่งเพื่อเข้ารักษาตัวแต่ว่าเสียชีวิตระหว่างทาง ก็ไปตรวจสอบก็พบนายจักรีชิงหนูอายุสามสิบเอ็ดปีโดนแทงด้วยมีดเข้าแผ่นหลังสามแผล ญาติคนตายเขาบอกว่ามีเหตุทะเลาะวิวาทกันระหว่างพี่เขยกับน้องเมีย นายจักรีคนตายเป็นน้องเมีย นายชุมพลคนแทงเนี่ยเป็นพี่เขยเจ้าที่ก็ลงพื้นที่ตรวจสอบนะเจอกองเลือดอยู่ที่พื้นดินใกล้ๆเพิงที่อยู่ข้างบ้านสอบสวนญาติคนตายที่อาศัยอยู่ในบ้านก็ทราบว่า นายชุมพลเนี่ยนะก็อาศัยอยู่ที่บ้านตามปกตินะพี่เขยเนี่ยนะส่วนไอ้นายจักรีเนี่ย มีเมียอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งก็เลยไปไปมาๆระหว่างบ้านเมียกับบ้านแม่นะซึ่งก็บ้านแม่นี่ก็พี่สาวแล้วก็พี่เขยก็อาศัยอยู่ ก่อนเกิดเหตุนายจักรีครับคนเป็นน้องเมียถือมีดปลายแหลมมาที่บ้านแม่เมามาเลยตาหลวมมาเลยเออ แล้วก็มาทวงถามเอาเงินที่พี่สาวยืมไปพันกว่าบาทพี่สาวก็บอกว่าเงินที่เคยให้ไปเนี่ยมันมากกว่าเงินที่กูยืมอีกนะเออ อ่าถ้าถ้าจะเอาก็ไม่เป็นไรแต่ตอนนี้ยังไม่มีปรากฏว่าน้องชายครับนายจักรีเนี่ยไม่พอใจเอะอะโวยวายจะทำร้ายคนในบ้านแม่ห้ามก็ไม่ฟังไอ้พี่เขยก็เลยเข้ามาห้ามไอ้นายจักรีนี่ก็ควักมีดที่พกติดตัวมาจะแทงพี่เขยครับก็เกิดการยื้อแย่งกันขึ้นนายชุมพลน่ะพี่เขยเนี่ยนะครับนะไม่เมาอ่ะไอ้น้องเมียมันเมาเนี่ยไอ้พี่เขยก็เลยคว้าท่อนเหล็กซึ่งอยู่ใกล้ๆได้เนี่ยตีบักเขาให้ นะนะไอ้ไอ้น้องเมียทำท่าจะล้มนะพลาดท่าล้มลงกับพื้นพี่เขยก็เลยล่อมีดปลายแหลมที่แย่งมาได้เนี่ยแทงไปสามจึกนะครับ อ่าจนแน่นิ่งไปเขาก็เอาส่งโรงพยาบาลแต่ก็ไอ้สามจึกนั้นก็ทำเอาตายได้เหมือนกันนะครับผู้กำกับบอกว่าจากการสอบสวนผู้ต้องหาบอกว่าส่วนตัวเนี่ยตัวเองกับน้องเมียไม่ค่อยจะถูกกันนะไม่ชอบนิสัยมัน ก่อนเกิดเหตุมันมาทวงเงินพี่มันซึ่งก็เป็นเมียผมนั่นแหละแต่ว่าแหมมันใช้คำพูดเนี่ยฟังไม่สวยเลยไม่ลื่นหูเลยแถมมันยังจะทำร้ายนะพี่มันนะแล้วก็แม่มันด้วย ตัวนี้ก็เข้าห้ามมันก็ไม่ฟังจนทะเลาะกันนะแล้วก็พลาดพลั้งทำร้ายกันจนเสียชีวิตดังกล่าว นะซึ่งพอทราบว่าน้องเมียตายแล้วก็ไม่ได้หลบหนีไปไหนนะก็รอมอบตัวกับตำรวจอยู่นี่แหละเจ้าหน้าที่เอาตัวไปดำเนินคดีครับ ฆ่ากันตายนะไปให้เขาฆ่า นะเพราะเงินแค่พันเดียวนะนะฟัง <laughs> เออยังว่าเลยอย่าว่าแต่พันเลยนะครับนะสิบยี่สิบเนี่ยมันก็ฆ่ากันได้เหมือนกันนะคนเราเนี่ย